มันก็บ่ได้เลิกเลยล่ะ เออ มารถไม้มันใหญ่อยู่
แม่งมาว่ะ เอ้าเดี๋ยวได้เตรียมกันพังมือได้เลยนอน
เก็บอ่าง
หลักหน่อไม้ห่วย
เย็นนานานาโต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 นะ
เก็บอันไหม
เออ
เป็นนูขี้ ตั้งแต่ไม้อยู่เลย
เออตำน้ำ
เป็นว่าบ่
มาว่ะเพิ่นว่า
เจ็บเจ็บ เจ็บฮอดหน้าเอิกเมื่อกี้นี่ทางตึกละตำต่อ
มือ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 ตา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 มตามนานาน้ำ
เก็บมาไหม
มือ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 ตำตำน้ำ
เบิดเลยบ่เต้นตัวนอนยาว
ไว้
อ่าบุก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 ถือเนี่ย
มีมีเดี๋ยวเห็น
อันนี้หัวหน้า
ฮ่าฮ่าฮ่าเดนนอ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 น
โยผ้าวะว่ายังมีนะมันสิคือมือนี่นะ เออล่ะ
โอ้ยว่าพี่นันชนะพาด ให้ผ่านนิดเถอะนะ
มันยาวบดบ่เอาผ้าตัดเอา
ข้างในพอดี
เอาไปน่ะมันยาวขึ้นเหี่ยวแล้วไปเห็นยังเอาไปจิ๊กตอกบ่
บุกบุกโซนนะบุกบุก
มันยาวแล้วมันกินบ่ได้เลยล่ะ
เออ
เฮ้ยพี่พี่พี่
เอาไปจิ๊กตอก
ได้ยังงอแล้ววะสามสี่สี่หนอแล้ว
นับคือกันของหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปนะฮะ
ได้สี่หนอแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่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 นอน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 นี่ มันไม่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 แม่นบ่ มันไม่
เลิกเคลียร์แล้วเลย
ไม่ไม่แม่นหรอวะ
เห็นยังวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้แม่นวะ
ตัวสั่นเอาอยู่บ่
สลายก็ไม่ต้องเอาล่ะมันมันใหญ่เนี่ย
มันน้อยแล้วไม่ต้องเอา
อืม แก้ยากมันอย่างแก้ไปก็ไม่อยาก
แกะแล้วบ่หมดแหละ
<laughs>
เอากาบออกแล้วบ่บ่มีผู้สั่ง
ว่าแต่ไงไงโอ้บ่
ใจโซนเนาะ
นี่นะ
บ่ได้
ฮ่าฮ่านอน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 
เป็น
อืม
นอนไหม
ที่บ่มีความ
เฮ้ยนี่ดิ
ลาซา
บอกแล้ว
วักรถบ่ทันเลยเนาะ จะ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  ก็เจ้าขี่กายก่อนโอ้ยเอาเฮาตะปูดมันเลยมันบ่ได้มีอยู่จังแกะกับมดเลยเด้อ
เบิดจะเอา ทำคอยเห็น
ให้มันเต็มกระสอบไว้ๆบ่
เอกรอนิดหน่อย
เอาให้บักอ้างนะบักอ้างจะน่ะมันบ่ดีใจเลย
แน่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 ไหน
น้ำไม่ละวันน้ำตากเดี๋ยวต่อ
บ่ฮอดลาลาลาวะ
ตัวเคยมาอย่าละมิวทางนี่
เออ
โอ้แสดงว่าบ่หลงซะ
ลงไปเอาโทรศัพท์มาอยู่
เอามาก็เฮ็ดได้ได เอามาบัดอยู่ป่าพี่
เออเออจะใช้ตั้งหรือว่า
ฮ่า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 
ไปอ่ะ
ฮ่าฮ่าน่ะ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 
แมงมันบ่
นอเดียวกันนี่บ่ที่เห็นนะกันเห็นหน้าอยู่เด้อ
โอ้ยก็เห็นนอนนอ้ฮะ
โอ ย
ไปอ่ะย่างไป กระสอบเลยเว้ย
สสสสายสายสายป่าน
เด้อมาเอาพี่เด้อเสียมมาเด้อ เสียม
เอาเสียมบ่เอาหน่อไม้
โอ้
ลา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 นั่นนั่นนั่น ได้ได้ได้
ป้าตึงมันก็ที่ว่า
ใส่แป้นเข้าไปในป่า
พ่อเขาเอาหน่อหำแกง
มันดึงหูดว่ะไปอ่างเขาถึงดีกว่า
บ่มีแต่แต่แต่
บ่
อ่าอันห้าวแข้งอยู่บ่
โอ้ ไม่ไฟลกคนหนึ่งคนนกเนี่ย
กึกเลยมันเก่ง
ยังยังยังบ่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 ได้ฮะ
โอ้มุนหมดพีเลยใส่ลูกอีนายฮันเลย เอากระสอบมาใส่นะ
นี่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 
นอนสนุกเบนนี่เอาไป
คัน
บุบกเอาชอบไปหาม
โอ้นี่ดิ
โอ้โหดีโอ้ดัง
ฉันลึกถึงอ๋อข้างในคุณนอกเขาปตีน โอ้นอนในประเทศทางวานฮะ นอนบักไงเลย
คือได้ล่ะ
คือเด้อยู่ใน
โอ้ยเห็ดล่างอยู่เลยไอ้ลักนี่
ตั้งสงบอยู่ปานเบนคนนี้ โอ้เข้าไปในใดฮะเข้าทางขึ้น เข้าทางขึ้นเข้าทาง
เออเข้าทางทางพุ่นนะ
ไปหาบุกเลย
จ้าเอโอ้น้องบักไงตัวนี้กะ พอเลี้ยงสับลาบอยู่
ไปนะแม่ตากล้องสู้ให้พระเจ้าเบิ่งแม่
สู้หาอย่างคุกป่านหันกูบ่เข้าดอก
เอาผมแค่ส่งให้เบิ่งดากนะ อ๋อหลายขนาดทีเลย
น้อยรักเนาะ
ล่ะกับตัวหันอีก อ๋อสูงขนาดนั้น กินมัดอยู่บ่โอ้สี่ห้านอ
นึกว่ากินมื้อไหม
บ้า
เอาเอาฮ่าฮ่าให้เบิด
คนละวันสับลาบอยู่ นี่เด้ มือใหม่
ลีลีลีเลียงสาบลาลาบอยู่ เฮ้อเฮ้ออยู่ บ่แทกเลยเฮ้อเฮ้ออยู่ ฮ่าห่างหมด
ไปปาน โอ้ของเฮาตัวนี้เห็นพี่
<coughs> บุก ตายแล้วบ่
เอาไหม
เข้าบ่ได้เลยตัวนี้
เอาไม้เขียวออกมาหน่อยไหมน้ำเด้ บ่เบิ่งดู
เฮ้ยเสียงไง พยาบาลประกาศบ่ โหเราตายบ่
โอ้ซุ่มรักทำไมโอ้อะไรเด้อ
เอาเอาเอามาแบ่งแบ่งพ่อหน่อยเด้อบ่ เอาบ่มุนหมดได้ลักแทง
ไฟป้านออกมาไฟป้าน
นี่นี่เลยจังบ่ได้ทราบว่าฮะ
บ่ได้สเต็ก
อ้ายบริสุทธิ์ว่ะ
<laughs> บริสุทธิ์หลาก <laughs>
อ้ายบริสุทธิ์ว่ากันอ้ายเฮ็ดหยังเฮ็ดอ้ายมาเลยว่าเลยบ่กล้าเฮ็ดเขา
ลูกเขามีพ่อมีแม่นะ
อ้ายบริสุทธิ์ใจพุ่นเด้อ พูดไอ้แทนผู้ผู้บริสุทธิ์ใจ คู่ซ่า อย่าเอามาดักเจ้าคือแดงว่ากันบ่ได้เห็นได้ป่ะ เบิ่งดูทางเป็นเป็นมาอย่างโยนนะนี่ก็ได้ได้ มหมดแล้วแล้วบ่โหน้องเฮาแข้งนี่
นะพังเลยครับ เมื่อมันตกไปแล้วเอาบ่ได้นะ
ไหนพี่น้อง
เอานี่
ค่อยๆไม่อักจะถึกหัวกันได้
เอา โอ้
พนักงานเก็บหน่อไม้นะครับนะ
ยหอดน้อยไอ้ลักเอ้ย
จะขึ้นเหี้ยวเลย เอาไปจิกตอกว่ะ
มันยังได้ฮะยังทางในพู
ดูจะได้ไหน
อยู่ไส
ออกมาด้วย
โอ้ตัวนี้นอนห้าหัวนี่ จักอยู่ไสดอก
มันจะติดกอไผ่เด้อ <laughs> มันเด้อเด้อมันจะสากดาบไผ่ออกแล้วมันเนี่ย
ก็นึกว่าตัวเห็นยังบ่เจอตัว
แห้งขนาดอยู่เลย
ทำอย่าสูบเนาะ เป็นชั่วโมง
ห้ามมันห้ามอะไรอีกเทื่อดิห้ามละพื้นห้ามละพื้น
บ่แล้วซื้อแค่นั้นแล้วก็มา
โอ้
บุกบุกอูนหังหมดนะบุก ฮะอูนหังหมดนะฮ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 ะ
หึ
ฮันอูนหังหมด
โอ้ยเป่าบ่ถึง ลดลมว่ะ
เตี้ยโพด
ไว้นะ มึงเจ้าเก่าแล้วนะ นาทีระทึก <laughs>
ไปไปเอาห้องข้างนอกลมห้องปกขัก
เอาโนฮันเอาโนฮัน
โอ้ใหญ่เนาะอ่าง
ฮะอันนี้บุกมันหัก
มันบ่มีเลย
เบ้เบิดเราจับ
จ้าเอ๋สายปานโอ้นี่เด้
โอ้ยเห็นสามเถื่อเลยโหโหอยู่
เอาบ่ได้เหรอ
เอาไป
เลิกโพดบ่ พวกบ่เอา
ซับเก่าออกบ่ได้คือเก่าหั่นแหละ เลี้ยงไว้ดูเล่นก่อนแล้วจังมาเอามันเดือนหน้า
โอ้เดือนหน้า
เอาไปจิกตอกเลยวะ
<laughs> ก็สงสัยจิกตอกอย่างเดียวอะไรกันวะ
ใส่แป้น ฮัลโหล
ขึ้นลายๆตัวนี้ โอ้โอ้แข็งขนาด
ลิ้นการอีกแล้วเฮา
โอ้บไดิเหี่ยวเด้อกำลังเต่งตึง กำลังเต่งตึงเลยตัวนี้
อืมบุกเก็บเอา
โอ้โธ่
พ่อพี่ไอ้รักพี่
ง่ายบ่
ไงเลย
ซ้ำบ่เบน
โอ้ยไงกูแบน
เบนซ้ำนี่ก็บ่ได้เลยน้องเมียนะอุ้ยเคยเอาแล้ว
โอ้เฮานี่ลิ้นการอีกเด้
ลิ้นลายจากซาก
คุณไปเข้าทางคุณหนอใหญ่
ไอ้บ่บุก
เมียว
มาได้ลงได้
โอ้ โอ้
โอ้ใช่โอ้
มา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 เลย
มาได้ลงได้
ออกเลยบ่ มามามานะแม่
บ่แม่นหยอกกันอยู่แลสองนางนี่
สองทาง พอพังหนา บอกไปเข้าทางพุทธ มีสองนอกนะ
พี่ล่ะ
ฮอดวางนี่นะ
มาทางพี่ละลายล่ะ
พอช่วยเอาหน่วยเฮากระปั้นนี่มาเขือบ้า
พอทางพุ่นเนาะ
เออพอไปแต่เฮิง
อยากกินหางมิ้ม
เดือนเท่าไหร่เดือนสี่เดือนเดือนหกเดือนเจ็ดเลยได้
เดือนห้า หกเจ็ดห้าเนี่ย หอยนั่นเลยบอกให้เรียนจบมหนึ่งมหนึ่ง
แม่นบ่เดือนห้า
เที่ยวโตเดือนเกิดกัน
เมื่อใด
วันที่สิบเจ็ดแต่โมเมนต์วันเกิดกันหรอกไม่ได้เกิดวันอังคาร เกิดวันพุธ
เอาเกิดวันพุธวันที่สิบแปดเลย
นั่นเกิดวันที่สิบเจ็ด แต่ไม่ใช่วันอังคาร
โอ้ก็ตัวท้องวันที่สิบเจ็ดก็เพิ่งออกวันที่สิบแปด
โอ้ คลอดวันที่สิบเจ็ดตรงกับวันพุธ เวลาเที่ยง
เที่ยงคืน
สิบสองนาฬิกาหกสิบห้านาทีบ่
เที่ยงเว้นดีจ้ะ
สิบสองนาฬิกาหกสิบห้านาทีบ่
ผมเลยยิง เฮ้ย รัก
ทำไมมันร้อนอย่างนี้
รัก
ฮะ
คอยเห็นเสือ
ฮะ
คอยเห็นเสือ
เออคนไล่ดาก
นิว เป็นยังหัน
ชอบเลยเดี๋ยวนะ
บอกเฟ่บอกเฟ่ โตโทรชวนมาแล้วบ่
มันบอกว่าหามาเพื่อมันนะ
เออค่ะ พวกเปลี่ยนนั่นนะจุแต่ไฟจุห้า นี่จะเลาะโอยเดี๋ยว
ให้ไปได้มาเพิ่นได้บังพอดีเนาะ
จุคนบดีจุมาสี่โคตรแน่
เราไป
คนเทวตั้งหกตั้งเบ้น
โอ้เบ็ดเจ้าทำนี้ เงามันบนหรือปลายมัน
โคนเลย
มันเกาะอื่นเนาะฮะ
มืดเนาะปะหันเขาอยาก
โอ้ไอ้รักไอ้รักทำแคนนี่
ปะหันมา
เบื้องนี่โอ้ย
เงามันเหรอ
บ่เลย
ตอกจิกแนวจิกตอกตัวละ
มาก็เอาไม้สัก โอ้โห
โอ้ย
โอเค แม่นไผเด้เนาะ
โอ้ เมียเรา
บ่
ครับเนาะ มีเรื่องหยัง
ครับแต่ละรับฟังบ่ได้กินมาอย่างเดียว
รับบ่รถนะ
เอาบุ เขามาไก่เขาเลยได้หมเขาก็ย่านเลยเนาะ
โอ้ยหมู่เขามาแล้วเสียงมันนะ
ฮะ
ฮ่านะ
หมู่เขามาแล้ว โอ้ว่างเลยไปตามมาใส่เบ็ดขนาด
เนาะมีปะโคเลยแบบนี้
ว่ามันยังบุญไผมาใส่เบ็ดนะมันยังหกอยู่ ตาลงน้ำใส่อะนะ
เรากล้าเข้าผู้เดียวอยู่แล้ว
ไม่อยากกูสิบกล้าเข้ากูใส่คนเดียวอยู่บ้านนาซัวกูก็ไปใส่มา
คอยทางย่านเสือคอย
แล้วแต่เสือ จริงตัวกูกับบุยาน
เร็ว
แม่
อันนี้
ลบลบไปหาผู้สาวโสแม่
เฮ็ดหยัง
เขาย่านวะจักเป็นไผลุกไปลุกมาอยู่ฮะ เออ
โดดผ่าน้ำออกไปเลย
ไปไปหาบองอื่นไป เออเออเออ
อ่า
ไปบังเขาไปนำเขาได้พุ่นนะ
ไปหาแถวขี้พี่มวยพักปุ่นนะ
เออตัวย่างออกไปท่ารถแทน
เอาทำไมเหรอ โอ้ทางเป็นบ่ไป
เหือสะออกเนาะประหันอยากงัดเขา งัดหน่อไม้เนี่ยก็สิตายแล้ว บกบริหาร ไปพร้อมกันไงล่ะปะ
ลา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 เจอเจอเจอลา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 ลังพึ่ง
เก็บมาใช้น่ะ อ่ะ
เก็บมาถึงฝ่ามืออ่างนี่ง่ายลังเลย
ไปไปไปเดินทางไปทางพุ่นนะ
เลยนั่ง
ฮะ
ทางพุ่นเหรอ
โอ้เขาเจ้าเลี้ยงควายบงนี้เนาะ
มันจะมีทางนี้เลย ใส่กระชังป่า
โอ้ย ไม่เลย นอกกระเปี้ยนนี่จะได้ บ่มีหน่อบ่โอ้นี่ที่หน่อมัน บอกนิ้วตาเที่ยวห้าแบบนี้
ถ้าหน่อมันมันก็เบาเลยเนาะหน่อไม้เอาอยู่ โอ้ยซับสปายมันพูนไม่ได้สแต็กแหละ เพื่อลวกกับไม่ได้สแต็กพอดี
โอ้ยกูละเมื่อยเด้
อ๋อ
ผู้ใด
อย่าทั้งตาเดียวแม่
ขับรถแมคโครเลย
ทั้งสองตาแล้วแม่
อ๋อ
ไอ้ไปโคมันเนี่ยกูบ่เบ็ดไปโคไปเลย
เอาอันนี้แมคโครครับเป็นนี่ได นบุก
เออมันก็บ่ได้ขับแบบโต
เวลาเขาเทดำเลยนะ
ครับแต่ตูขนาดแบบนี้นะ
เออ
ไม่ไม่ใช่
ไล่เลย
ไล่มันไล่
โอ้โอ้ยบ่ได้อีเลย
เอานี่นะ เอา มันก็บ่มีบ่เนาะหังเพิ่งใหญ่เนาะ ตายฮอตตีนเอาเลยแหละ
โอ้ยกูเรียนหนีก่อนแหละ
แล่นจ้า
หางเพิ่งเอาเป็นหางนิ่มเลย
หางเพิ่งหลา ยาน
แล้วก็หางเพิ่งอะไรบ่เป็นหางนิ่มหางนิ่มกูปีนให้อยู่
ไผ ไผอูดใส่แล้วก็เลว
เป็นแมงเหมือนไม้เนี่ยเนาะ
เอาไปเต็กทำไมวีนนี่กะ โอ้หนอกิ้งลงสระนี่สักกิ้งลงห่วย
โอ้ยเป็นย้อนกันเอาเงินมาบ่ว่าบ่เห็นน้อยใหญ่เลย
มองได้แต่อย่าชอบ
มันรออย่าง
จะว่าหยัง ว่าหยัง
เอาสิบลักเอาเสียบมาพี่น่ะ มันบอกยากคือชาที่ไฟต่ำเพิ่นนะ
ใช่อย่าสูบเดี๋ยวบุ
อืมอยากกระสอบ
เก๊กรอไหม กำลังมาสิเก๊กรอ
คิดเดียว
หน้าตาคือเงียบคือโพน ไม่ลืมสูบยาเส้น
ไปท่ารถ
ลลลลลงได้บ่
ลำห้องสายป่านี่
เสียนรักเสียนรัก เสียนรักกับเสียนบุหาหน่อไม้
มีแต่เสียทางนั้นเนอะ
เอาหน่อไม้ออกจากกอบ่ได้บ่
คือ
ได้บุเข้าไปปั่นจนโพนบ่
ดอกเดียวพามาทางกูขอไพ่เยี่ยไปครึ่งต้นวะ ลงทุนที่หายกันที่วันแล้ว ทางจนเป็นว่าทำไมดอกเดียวอะ
ปลาได้จากไหน โอ้
เสียนบุแขมแฟน
หามแปดหามแปด
แขมตัวแฟนเมื่อกี้
แอมเป็ด
นี่นะ เอาซื้อนะ
เสียนบุ
เอาไปย่างรถ
มันหลักออกห้อง
ก็ยังเห็นผี
เอาไปยังเป็นแจ๊บนี่แน่ทีเดียวเขาหลายคนอยู่
อันนี้ก็ได้
อีเนี่ยมันตอบรับเลย
อ๋อแล้วข้าวเรียบร้อยไปแล้ว
เราเป็นคดีแล้ว เราต้องรีบนะเราเป็นคดีแล้ว
แต่งเก่ง
ประเด็น
ไปได้เก่งเก่ง
รถก็แห้งสตาร์ทซ่าอยู่
สตาร์ทก่อน ผมไม่กูเจเหี้ยวะ
มันเป็นนอแล้ววะเหมือนกัน
ของเจ้าหั่นแงแงแง
เอามาจิ๊กซอกอันนั้น
เออเอามาติดต่อ อันนี้ของสิคอยได้สีแหนง
มันไปบ้าน
ได้สีดอก ของสิคอยพิเศษอย่างเดียวจะมีไม่ไผ่บ้านอันนึง
ฮะ
อันนี้อันนี้บ่